เอาที่เอาที่เอากำลังเว่า มาแม่มาอุ่มเอา
แม่มาอุ้มเอาหุ่นไปแล้วแม่ไป
มามาอุ่มเอา
สวัสดีค่ะกระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปี๊ยกพามาเยี่ยมน้องแพะนะคะ
อุ่มเอาสักพักเดี๋ยวว่างของ
พามาเยี่ยมน้องแพะ
หาหมองว่างของก่อนจ้ะ
นี่มาแล้วน้องแพะน้อยน่ารักจังเลย
แค่เพื่อนได้ไหม
ค่ะ
แค่เพื่อน
เดี๋ยวจะขออุ้มบ้าง
เจ๊เจ๊
วันนี้ ป้าเปี๊ยกพามาเยี่ยมน้องแพะที่เกิดใหม่นะคะ เพิ่งเกิดได้สองวันนะคะ น่ารักมากเลย ป้าเปี๊ยกเรียกน้องว่าน้องหนูเล็กนะคะ มาอยู่กับ แม่นะคะ อยู่กับแม่แพะนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสมาเยี่ยมที่บ้านแพะอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะไปดูตรงนั้นด้วยว่ามี มีแพะเยอะด้วยนะคะ
ถ่ายรูปนั่นแหม
เก่งตัวอันใบอันนี้ก็ยังกินเนาะ บ่เก่งเก่งจังไดหัวมันบ่กิน
แม่อีแม่
เอ๊ะให้มันห่องเลยให้มันห่องแน่ นั่นแม่ โอ้
โอ้สวัสดีค่ะ
ยตาหักเนี่ย
สวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
น้องอันหยังซื้อ
สวัสดีค่ะ ชื่อชื่อน้องหนูเล็กค่ะ
เอ้
โอ้
ย
ย
เสียง
หนูเล็กค่ะ
ค่ะ
น้อง
มันนะ
น้องหนูเล็ก
ค่ะมันสั่น
น้องหนูเล็กค่ะ
ตาหักแท้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเพิ่งมาค่ะ
โอ้ ย
หนูเพิ่งมาได้ได้กี่วันแล้ว
ในจักมือละนี่
หนูเพิ่งมาเมื่อวานนี้ค่ะ
โอ้
ดู
มาเมื่อ
ออกเมื่อวานนี่
สิคะ
วานย่างได้แล้ว
วะนี่
ค่ะ
เมื่อก่อน
ไปสองมือหนูเพิ่งมาได้สองวันเองค่ะ
อืมคือเอาเสาะแท้
คนแถลง
โอ โอเคไหม
อันอนุบาลลูกกำลังบอกกับ
ตอนนี้แดดจ้ามากเลยเนาะ แต่เขาก็อยู่กลางแดด อยู่กลางแดดได้